รวมสินค้า OTOP ที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานครค่ะ โดยในวันนี้บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือ AWC พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมค้าส่งไทยค่ะ โครงการ Phenix เป็นศูนย์กลางการค้าส่งสินค้า และวัตถุดิบต้อนรับท่านบนเวทีด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอนุทิน ชาญวีรกุลค่ะ
คุณรพีพันธ์เหลืองอร่ามรัตน์ประธานบริหาร บริษัทคริกเก็ตเพรสจำกัด มิสเตอร์ไมเคิลแฮร์ริส หัวหน้าคณะ กลุ่มธุรกิจ commercial บริษัท AWC Asset World Corporation ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ในฐานะที่กระทรวงมหาดไทย เป็น หน่วยงานที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP และในฐานะที่ผมโดยส่วนตัวแล้วก็เป็น แฟนพันธุ์แท้ของสินค้า OTOP คนหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมในพิธีการเปิด ฟีนิกซ์ศูนย์รวมสินค้า OTOP ที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานครในวันนี้ ซึ่งผมถือว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ เป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้า แต่เป็นจุดรวมพลังของภูมิปัญญาท้องถิ่น และความคิดสร้างสรรค์ เป็นพื้นที่แห่งความภาคภูมิใจ กิจการแห่งนี้ได้ประสบแต่ความเจริญมั่นคงรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมเราจะมีการจัด มหกรรม OTOP นะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในช่วงวันที่ ประมาณกลางๆเดือนจำวันที่ไม่ได้ 14 ธันวาคม นะครับ ถึง 22 ธันวาคม ซึ่งก็เป็น มหกรรมที่เราจัดมาทุกๆปีแล้วก็ได้รับความ
ที่เปิดของเรานะคะสำหรับ
สนใจ
Phenix ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร
ก็เรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ
รายละเอียดของงานวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าตึกฟีนิกซ์ประตูน้ำเนี่ยพอเขาปรับปรุงใหม่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องการให้ทำเป็น food hub เป็นศูนย์รวมสุดยอดความอร่อยทั้งวัตถุดิบ แล้วก็อาหารการกินครบจบ แต่ว่าคนไทยทั้งคนต่างประเทศ กินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะกินแล้วต้องช็อปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ได้ไปปรึกษากับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยว่าอยากได้โอท็อปเพราะตอนนี้มันไม่ใช่โอท็อปแบบที่เราเคยเห็น มันเป็นโอท็อปแบบโอ้โหแบบพรีเมียมมากๆซึ่งหลีถึงเขาใช้คำว่าโอท็อปขึ้นเครื่อง
อืม
โอท็อปแบรนด์เนม
ค่ะ
โอท็อปมีแบรนด์ นี่ยังไม่ทันเปิดเลยนะคะเมื่อเช้ามาถึงเนี่ยซื้อกันไปแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ละอย่างมาจากแต่ละจังหวัดที่สำคัญที่สุดฟีนิกซ์แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ
AWC คือเป็นเจ้าของนะคะ ก็มอบพื้นที่ชั้น M ให้ทั้งหมดมาอยู่ฟรี
อืมค่ะ
ฟรีเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันยกระดับ
ค่ะ
OTOP ให้ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศในเมืองนะคะ ได้มีจุดที่เข้ามาชิมแล้วก็ช็อป แล้วก็สมมุติว่าเขามีการโอท็อปเปลี่ยนจังหวัด ยังสามารถสแกนแล้วก็ยังสั่งซื้อของกันได้ต่อไป แล้วก็จะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีบอกว่า OTOP City ก็จะจัดแบ่งมาให้ที่นี่ด้วย
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเรื่องข่าวดีมากๆ ที่ฟินิกซ์อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำซึ่งสมัยก่อนเรามาเพียงแค่ชิม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทั้งชิมทั้งช็อป
ค่ะ
ครบจบสมบูรณ์อยู่ที่ Under One Roof เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือที่เนี่ยอาหารอร่อยมากอยู่แล้วนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมา Phenix ประตูน้ำเป็นจุดศูนย์กลางอะเรียกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างจากร้านต่างจังหวัดอยู่ไกลๆที่บางทีเราไปหาทานไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามาหาทานได้ที่นี่ แล้วนอกจากอาหารวันนี้ที่เพิ่มเติมก็คือ OTOP
ค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะของใช
มาเตรียมซื้อของเล่ยค่ะ
ใช่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคุณค่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยค่ะ
ค่ะ คือถ้าของใช้นะคะกับทั้งของใช้เนี่ยจะอยู่ชั้น M ถ้าของรับประทานของ
ค่ะ
OTOP เนี่ยจะอยู่ชั้น 4อยู่บนสวรรค์ของนักชิมด้วย
อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยของเราทั้งหมดเนี่ยทุกชั้นเลย 1 2 3 4 อาหารหมดเลย มีทั้ง raw material
ค่ะ
ingredient แล้วก็ตัว seasoning ส่วนชั้น 4 เนี่ยเป็นแบบชั้นกินจริงๆ
ค่ะ
รวมกับของที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วย แต่สำหรับชั้น M เนี่ยช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องถมอะไรต่างๆ เมื่อกี้นี้กล่องที่เขาใช้ paint โอ้โหสวยมาก
อาค่ะ
สวยจริงๆ อยากชวนกันมาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของสินค้าโอท็อปทั่วประเทศทั่วทุกภาคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราถึงตั้งว่าเป็น OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และจะมีตลอดไปไม่ใช่มาแบบช่วงๆเหมือนที่ Impact ค่ะ
ค่ะอย่างน้องๆวันนี้ได้เดินดูสินค้าโอท็อปเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงเป็นไงน้องดูแล้ว
ค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่งานนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น OTOP Destination ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินดูกันนะคะ เพราะว่านอกจากสินค้าจะหลากหลายจาก 4 ภูมิภาคแล้วนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
ที่รู้สึกว่าเหมือนพอรวบรวมมาในที่เดียวเนี่ยเราก็สามารถเดินมาครบจบที่เดียว แล้วก็คัดสรรคุณภาพมาทุกร้านแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
ทั่วประเทศเลยน้องไปเดินแล้วเป็นไงจ๊ะ
จริงๆผมชอบสินค้า OTOP อยู่แล้วครับเพราะว่าผมชอบสนับสนุนสินค้าของคนไทยฝีมือคนไทยเพราะว่า
อ๋อ อืม
ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ผมว่ามันละเอียดมากๆแล้วก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยอะไรเงี้ยผมว่าผมก็อยากสนับสนุนให้คนไทยมาช็อปมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับใช่ครับ
ของแต่ละจังหวัดนะคะ แล้วไม่ต้องเดินทางไปไหน มาฟีนิกซ์ประตูน้ำแห่งเดียวจบตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงได้ไปเดินบ้างไหม
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก็จะไปเดินแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเดินเดี๋ยวจะไปเดินอีกเดี๋ยวจะไปเดินอีกค่ะ
น่าเดี๋ยวจะไปเดินเตรียมเลยเตรียมเลยค่ะ
ต้องถามคุณหลีดดีกว่าวันนี้คุณหลีดหมดไปเท่าไหร่ละคะ
อ๋อนี่ตอนนี้นะคะยังไม่กล้าไปจ่ายเพราะอะไรไปจองเพราะว่าเวลามีน้อยเลยบอกว่าอันนี้ช่วยจองไว้ก่อนนะจองแล้วแทบจะทุกร้านบอกเลยว่าเพราะดีมากๆได้เลยยินดีเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหลีดพาพวกเราไปเดิน เมื่อกี้เห็นแวบๆของน่าซื้อเยอะแยะเลยค่ะค่ะ
น่าซื้อเยอะมากค่ะ ชุดเนี่ยชอบเลยเรียกว่าสอยเรียบ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหาของขวัญของฝากหรีดว่าวันนี้ฟินิกซ์ได้ปรับโฉมแล้วทั้งชิมทั้งช็อปไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินฟินิกซ์อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำตอบโจทย์คุณได้เลยค่ะรีบมาเลยนะคะและยิ่งโดยเฉพาะบ่ายวันนี้นะคะ KTC
ค่ะ
ใครมีบัตร KTC 200 บาทรับสิทธิ์ไปเลย
ใช่ค่ะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยดังนั้นต้องรีบๆมากันเยอะๆนะคะ 200สิทธิ์ได้รับไปเลย200บาท
เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ใช่ 200 สิทธิ์ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาเลยนะคะมาชิมมาช็อปค่ะ ชั้นหนึ่งเชฟแมนก็อยู่นะคะมันกี่ by เชฟแมนอยู่ชั้นล่างแต่ชั้น4นี้เป็นสวรรค์ของนักชิมเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียนจะเป็น
ค่ะ
fine dining หรือว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดมีหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดราคาจับต้องได้ทั้งหมดนะคะ
คุณหลีดการันตีค่ะคุณหลีดการันตีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ